สัญญาณบอกเหตุภัยธรรมชาติก่อนเกิดแผ่นดินไหว การเตือนภัยจากสัตว์ที่สามารถรับรู้ได้ล่วงหน้าก่อนมนุษย์ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ แผ่นดินไหว ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งนักธรณีวิทยาประมาณการกันว่าใน1วันจะเกิดแผ่นดินไหวประมาณ 1,000 ครั้ง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นดินไหวที่มีการสั่นสะเทือนเบาๆ คนทั่วไปจะไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน แต่หากแผ่นดินไหวรุนแรงก็สามารถก่อให้เกิดความเสียหายและภัยพิบัติต่อบ้านเมือง สิ่งก่อสร้างที่อยู่อาศัย สิ่งมีชีวิต แล้วสัญญาณบอกเหตุแผ่นดินไหวสามารถดูได้จากอะไร ซึ่งไม่น่าเชื่อสิ่งบอกเหตุก่อนเกิดแผ่นดินไหวก็มีหลากหลายรูปแบบที่อาจจะช่วยให้เราสามารถเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติได้ทันท่วงที สำหรับสัญญาณเตือนบอกเหตุแผ่นดินไหว สิ่งที่บอกเหตุก่อนเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่อาจเป็นสิ่งเตือนภัยหรือสัญญาณบอกเหตุให้รู้ว่าอีกไม่นานจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในอเมริกา รัสเซีย จีน ญี่ปุ่น ต่างให้ความสนใจพยายามค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับปรากฏการณ์บางอย่างกันมากได้แก่ 1. พื้นดินเกิดการยกตัวขึ้นอย่างผิดปกติ 2. ค่าความเข้มสนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยนแปลงไป 3. สภาพการนำไฟฟ้าของหินเปลี่ยนแปลง 4. การเกิดแผ่นดินไหวเล็กๆเกิดขึ้นเป็นการเตือนภัยก่อน 5. มีปริมาณก๊าซเรดอนในบ่อน้ำมันสูงปกติ สัญชาตญาณของสัตว์ โดยจากการศึกษาวิจัยของผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหว พบว่าสัตว์ป่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากปกติ มักจะเกี่ยวข้องกับการเกิดภัยธรรมชาติ เช่น แผ่นดินไหว ทั้งนี้เพราะสัตว์มีความสามารถล่วงรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหว เป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งในการเอาชีวิตรอด สำหรับสัญญาณบอกเหตุแผ่นดินไหวจากสัตว์ นกมีความรู้สึกไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะนกพิราบป่าจะไวเป็นพิเศษ ผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวของจีน พบว่าขณะเกิดแผ่นดินไหว แรงสั่นสะเทือนถึง 3 ริกเตอร์ขึ้นไป ฝูงนกพิราบป่าที่อยู่ภายในรัศมี 50 กิโลเมตร จากศูนย์กลางแผ่นดินไหวจะรู้ล่วงหน้า และบินหนีไปภายใน 24 ชั่วโมง นอกจากนี้กาและนกเลี้ยงบางชนิด เช่น นกแก้ว ก็มีความรู้สึกไวต่อการเกิดแผ่นดินไหวเช่นกัน ปลาน้ำเค็มเมื่อปีค.ศ. 1995 ก่อนเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โกเบ ชาวประมงจับปลาได้มากกว่าปกติ และมีปลาจากทะเลลึกว่ายเข้ามาในเขตน้ำตื้นด้วย ส่วนปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดในแม่น้ำหรือทะเลสาบที่มีความรู้สึกไวต่อการเกิดแผ่นดินไหวหรือปลาคาร์ฟก่อนเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง เคยมีคนเห็นปลาคาร์ฟจำนวนมากกระโดดขึ้นมาบนผิวน้ำเหมือนตกใจหนีอะไรบางอย่าง สำหรับสัตว์เลื้อยคลานผลการวิจัยพบว่าสัตว์ที่รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวก่อนใครก็คืองู เพราะงูจำศีลอยู่ในโพรงใต้ดิน งูในประเทศเขตหนาวจึงรู้สึกถึงความผิดปกติได้ง่าย เมื่อมีการสั่นสะเทือนของเปลือกโลก มีก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ มีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และจะหลบภัยด้วยการเลื้อยขึ้นมาบนดิน แม้จะเป็นช่วงฤดูหนาวก็ตาม เช่น ในปีค.ศ. 1855 ก่อนเกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น1วัน พบฝูงงูเลื้อยขึ้นมาบนดินหลายตัว ในปีค.ศ. 1977 ตอนเกิดแผ่นดินไหวที่โรมาเนียก็มีฝูงงูเลื้อยขึ้นมาแข็งตายบนดิน และในปีค.ศ. 1976 1วันก่อนเกิดแผ่นดินไหวที่เมืองถังซาน ประเทศจีนก็มีฝูงงูจำนวนมากเข้าไปหลบอยู่ในซอกหิน กบ สำหรับกบนั้นก็จะมีการแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติเช่นเดียวกับงู โดยเมื่อปีค.ศ. 1976 ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงที่เมืองถังซานประเทศจีน มีคนเห็นฝูงกบนับหมื่นนับพันตัวพากันอพยพ และพฤติกรรมแปลกของกบนั้นก็สามารถพยากรณ์อากาศได้ว่าถ้ามันร้องเสียงดังและนานกว่าที่มันเคยร้องตามปกติแสดงว่าสภาพอากาศบนท้องฟ้าไม่ดี และถ้าเรายังได้ยินเสียงร้องของมันดังขึ้นเรื่อยๆ เราสามารถเดาได้เลยว่าพายุกำลังตั้งเค้ามาแน่ สุนัข ตอนที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โกเบ มีรายงานว่าสุนัขจะแสดงพฤติกรรมแปลกๆมากที่สุด สุนัขเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดกับคน จึงสังเกตความผิดปกติจากสุนัขได้ง่าย จะพบว่าก่อนเกิดแผ่นดินไหว สุนัขจะมีอาการตื่นตระหนก วิ่งไปวิ่งมา บางตัวก้าวร้าว ส่วนบางตัวก็จะเห่าและหอน แมว สำหรับแมวนั้นก่อนเกิดแผ่นดินไหว แมวส่วนใหญ่จะหาที่หลบ ญี่ปุ่นมีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ก่อนแผ่นดินไหว แมวจะปีนขึ้นต้นไม้สูง และมีคนเห็นเช่นนี้จริงๆ ก่อนเกิดแผ่นดินไหว แมวบางตัวแสดงอาการงุ่นง่าน วิ่งไปมา ส่งเสียงร้องอย่างกระวนกระวาย หนู สำหรับหนูนั้นในปีค.ศ. 1923 เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงที่คันโต หนูพากันหลบหนีไปหมด และตอนเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โกเบ ก็พบปรากฏการณ์หนูพากันหลบหนีเช่นกัน นอกจากนี้ยังพบว่าก่อนเกิดแผ่นดินไหวจะมีหนูติดกับดักเพิ่มขึ้น และหนูบางตัววิ่งพล่านไปทั่ว แกะ แกะเป็นสัตว์ที่เราพบได้ง่ายขึ้น มีฟาร์มเลี้ยงเยอะขึ้น และยังเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้สัมผัสความน่ารักกัน แกะเป็นหนึ่งในสัตว์บกที่ไม่กี่ชนิดที่สามารถบอกสภาพอากาศเป็นในให้เรารู้ได้ เมื่อสภาพอากาศไม่ค่อยดี เหมือนจะมีพายุ พวกแกะจะจับกลุ่มรวมกัน และมันจะแสดงท่าทางในการป้องกันซึ่งกันและกัน ซึ่งพฤติกรรมการรวมกลุ่มของแกะนับได้ว่าเป็นสัญชาตญาณของแกะเลยก็ว่าได้ เพราะใช้การป้องกันภัยจากผู้ล่าอีกด้วย วัว พฤติกรรมของวัวสามารถทำนายอากาศได้จริงๆ เชื่อกันว่าวัวนั้นมีเซนส์รับรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศที่เลวร้าย ถ้าเห็นวัวกระสับกระส่าย หงุดหงิด และสะบัดหาง หรือใช้หางตีพวกแมลงแรงๆ หรือออกไปนอนราบกับพื้นในที่ที่หญ้าแห้งๆ ก็เดาได้ว่าอากาศขณะนั้นไม่ดี อาจจะเกิดพายุขึ้นได้ อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือ ถ้ามันนอนราบกับพื้น รวมเป็นกลุ่ม แปลได้ว่ากำลังจะเกิดสภาพอากาศที่เลวร้าย ช้าง สำหรับช้างจะมีเซนส์รับรู้เหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ แต่ไม่ใช่จากการได้ยินคลื่นเสียงเหมือนกับสัตว์ชนิดอื่น เพราะจะรับรู้การสั่นสะเทือนที่ผิดปกติจากพื้นโลกได้จากเท้าขนาดใหญ่ของมันนั่นเอง เมื่อช้างเหล่านี้จับความผิดปกติได้ ก็จะกระวนกระวายและพยายามวิ่งหนีเพื่อหาที่ปลอดภัยต่อไป มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลายเหตุการณ์ที่ควานช้างเล่าถึงความผิดปกติของช้างก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหว สุดท้ายเกิดความสูญเสียตามกันมามากมาย แต่ช้างรอด หิ่งห้อย หลายคนชื่นชมหิ่งห้อย เพียงเพราะมันสวยแปลก สามารถเปล่งแสงให้เราชมความสวยงามได้ แต่รู้หรือไม่ว่าหิ่งห้อยสามารถพยากรณ์อากาศให้เรารู้ได้ ปกติแล้วหิ่งห้อยจะบินขึ้นได้เพราะมีอากาศคอยพยุงตัวให้ลอยขึ้น จะบินในระดับที่เราสามารถมองเห็นได้ในระดับสายตา แต่ถ้าหิ่งห้อยบินสูงขึ้นแปลได้ว่าฝนกำลังจะตก เพราะเวลาฝนใกล้จะตก ความกดอากาศต่ำ อากาศจะลอยขึ้น ฉะนั้นหิ่งห้อยก็จะบินสูงขึ้นนั่นเอง มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสัตว์ถึงมีการรับรู้พิเศษแบบนี้ แต่คนไม่มี นั่นก็เพราะว่าสัตว์ต้องมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั่นเอง ส่วนมนุษย์นั้นธรรมชาติให้สมองมาแทน ถึงแม้คนจะไม่มีสัญชาตญาณแบบนี้ แต่ถ้าหากสังเกตธรรมชาติรอบๆตัว ก็สามารถรู้ความเป็นไปของธรรมชาติได้ แต่ที่สำคัญที่สุด ถ้ามนุษย์ไม่ไปทำร้ายธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะไม่ทำร้ายเราแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ